ใน ชีวิตของคนเรา จะมีสองอย่างที่คู่กัน ก็คือการ ได้อะไรมา แล้วก็เสียอะไรไป บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องแลกกันมา บางทีการที่เราได้อะไรมาสักอย่าง มันก็ต้อง แลกกับการที่เราต้อง เสียอะไรไป มันอยู่ที่สิ่งเหล่านั้นจะ สำคัญ มากน้อยขนาดไหนนะ โลกนี้มันไม่มี ของฟรี ไม่มีการ ได้อะไรมาโดยที่ไม่ลงมือ ทำ หรือว่าเมื่อลงมือทำนี่ มันก็ต้องได้อะไรมาสักอย่าง มันเป็นของคู่กันอย่างนั้นนะ แต่ว่าการที่เราจะได้อะไรมาหรือว่าเสียอะไรไปนี่แหละ อันนี้มัน อยู่ที่ สาระของแต่ละบุคคลที่จะมองเห็น ว่าเราสามารถที่จะ มองเห็นสิ่งเหล่านั้นว่ามันมี ประโยชน์มีคุณมีโทษยังไง อย่างหนึ่งมันก็ช่วย สอนเราด้วยนะ บางทีเราไม่ดีใจมากเกินไปเมื่อเราได้อะไรมา หรือว่าเมื่อเสียอะไรไปนี่ เราก็ไม่เสียใจ บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่มันพอดีของมันนะ ถ้าเราไม่หลงลืมตัว ถ้าเราไม่ประมาทมัวเมานี่มันก็ จะทำให้สิ่งเหล่านั้นมัน ผ่านไปได้ ชีวิตของคนเราแต่ละวันมันก็ อยู่ที่การลงมือกระทำนั่นแหละ ลงมือกระทำในการขวนขวายกิจ ในการทำหน้าที่ของตัวเอง ทุกอย่างมันล้วนแล้วแต่ สอนให้เรา ไม่ประมาท ถ้าเราประมาทนี่ มันก็จะทำให้เราพลาดได้ หรือว่าหนักสุดก็อาจจะทำให้ตายได้ เสียโอกาสเสียเวลาไปอีกชาติหนึ่งอย่างนี้นะ ช่วงนี้มีการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม ที่เมืองหางโจว ประเทศจีน วันก่อนโน้น มี การแข่งขัน กีฬาชนิดหนึ่ง ชื่อว่าโรลเลอร์สกี ในระยะทาง 3,000 เมตร ซึ่งเป็นกีฬาที่ไทย ไม่น่าค่อยที่จะถนัดเท่าไหร่ เป็นการ แข่งไปรอบๆนะระยะทาง 3,000 เมตร ชาติที่แข่งกันก็หลายชาติด้วยกัน แต่ชาติที่นำมา ก่อนเลยก็คือ เกาหลีใต้ ในหมู่กลุ่มเป็นผู้นำเป็น leader มา ก็ไม่หลายประเทศ นำมา จนถึง ช่วง สุดท้าย จงใกล้ๆเข้าเส้นชัย เกาหลีใต้นี่มีความมั่นใจมาก เพราะว่านำมาโดยตลอด พอนำมาเนี่ยถึงช่วง เมตรสุดท้ายนะ เมตรสุดท้ายเนี่ยก็ดีใจมาก นะเพราะว่าอุตส่าห์ฝึกซุ่ม ฝึกฝนมาตั้ง4 ปี เพื่อมาทำกิจอยู่แค่นี้ นะพอดีใจมากก็ กำมือทั้งสองข้างนี่มั่นใจ ว่าจะเข้าเส้นชัยแล้วนะ แต่ว่านักกีฬาที่ตามมาติดๆเลย ไล่หวดกันมาติดๆเลยก็คือไต้หวัน นะ Chinese Taipei ไต้หวันนี่เป็นผู้ ตามมาตลอด นะแต่พอ จังหวะสุดท้ายนะเป็นเมตรสุดท้ายของการเข้าเส้นชัยนะ เกาหลีใต้นี่ดีใจอยู่ นะ ไต้หวันนี่ก็ ใช้เสี้ยวโอกาสของเสี้ยวสุดท้ายนี่แหละ นะ ทำท่าราบท่านอน โดยการเหยียดเท้าซ้ายออกไปข้างหน้า ให้มันราบที่สุด ซึ่ง ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าใครแตะเส้นชัยกันแน่ แต่ว่าเกาหลีใต้นี่มั่นใจมากเพราะว่านำมาอยู่ตลอด มาพลาดแค่ เสี้ยวเมตรสุดท้าย เสี้ยววินาทีสุดท้าย ที่ว่าไปแสดงความดีใจนะ ก็เลย พอไปเช็คดู กล้องที่เขาจับเซ็นเซอร์เอาไว้นะ ปรากฏว่าไต้หวันนี่ เข้ามาเป็นอันดับหนึ่ง ชนะ เกาหลีใต้แค่ 0.01 วินาที เกาหลีใต้นี่เหวอไปเลยนะช่วงนั้น อันนี้มัน สอนให้เรา ได้ เห็นหลายๆอย่าง อย่างแรกเลยก็คือว่า เราไม่ควรประมาทในชีวิตเราทุกวินาทีเลย ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ที่จริงก็ควรทำให้สมบูรณ์ ถ้าเกาหลีใต้ เข้าเส้นชัยไปสปรินต์เข้าเส้นชัยไป ให้มันสุดก่อนอย่างนี้ก็ค่อยดีใจอย่างนั้น อันนั้นเนี่ยก็คือ ไม่ประมาท บางทีถ้าเราทำกิจของเรายังไม่เสร็จ เราก็อย่าเพิ่งวางมือนะ อย่าเพิ่งลดลาวามือ เวลาที่เราทำความภาคเพียร ทำกิจของตนเนี่ยควรมีความขยันมุมานะบากบั่น ทำกิจให้มันเสร็จ ไปให้มันสุดขุดให้มันถึง ประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็เกิดเป็นคนเนี่ยก็ควรที่จะทำให้มันดีที่สุด เหมือนอย่างนักกีฬาไต้หวันนั่นแหละ แม้ว่าตัวเองเนี่ยแพ้เป็นผู้ตามมาโดยตลอดนะ แต่ว่าเอาละ ในมันก็ต้อง ไม่มีทางเลือกแล้วอย่างเงี้ย แต่แซงก็ไม่ได้ละ นั่นมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตนะ ก็เลื่อนมันท่ายากนี่แหละนะฟื้นสุดๆอย่างเงี้ย แล้วมันก็ได้ผลจริงๆเฉือนแค่นิดเดียว ซึ่งเหรียญเงินกับเหรียญทองเนี่ยมันต่างกันอยู่นะ ในการตกเป็นที่หนึ่งของที่สองกับที่สองเนี่ย หรือแม้กระทั่งนักกีฬาไทยเราก็เหมือนกันแค่แข่งขันวิ่ง นะเข้าที่3พร้อมกัน แต่ว่าห่างกันแค่1ในพัน 0.006 วินาที เห็นออกมาตัดพ้อต่อว่าว่าโอแพ้เขาเพราะว่า หน้าอกเล็กว่างั้น นักกีฬาไทย ก็เลยไม่ได้เหรียญเลย แทนที่จะได้เหรียญรางวัลที่3มี เงินรางวัลอัดฉีดให้ สมาคมกีฬาเขาอัดฉีดให้อย่างนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าพลาดไป อันนี้คือเวลาแค่เสี้ยววินาทีเนาะมันสามารถตัดสินชีวิตของคนเราได้ ถึงว่าแล้วว่า บางทีนี่การที่เราตกรถตกเครื่องไม่ทันรถไม่ทันเครื่องนะ เวลาแค่ 4-5 นาที นะหรือว่าแข่งโอลิมปิกตัดสินกันแค่เสี้ยวของเสี้ยววินาทีอย่างนี้ เนี่ยมันสำคัญมากมายขนาดไหนนะ ถึงว่าเวลาของชีวิตคนเราเนี่ยมัน ประมาทไม่ได้เลยจริงๆ ฉะนั้นนี่การดำเนินชีวิต หรือว่าการ ประพฤติปฏิบัติเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงแสดงไว้หลายที่นะ ในชาดกก็ตาม ใน พระสูตรก็ตามนะ ท่านก็สอนให้เรานั้นได้ พูดถึงเรื่อง ความภาคเพียรเป็นวิริยะวาที แสดงถึงความภาคเพียร กิริยาวาทีการลงมือกระทำ ครั้งที่พระพุทธเจ้านั้น เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นนายนำหัวหน้าเกวียน ในการเดินทางไปขายของต่างเมือง มันต้องผ่านทะเลทรายนะ ไปถึงทะเลทรายแล้วเนี่ยก็น้ำอะไรก็หมดละ นะก็ไปเห็นต้นไม้มันขึ้นมา ก็ว่าใต้ต้นไม้นี่มันคงจะมีน้ำละ ก็พากันขุดลงไป ขุดลงไปเนี่ย ลึกมากนะ ถ้าจำไม่ผิดก็60 ศอกนะ ศอกหนึ่งก็50 เมตร ขุดลงไปขุดลงไปนะ ให้ลูกน้องขุด แล้วคนก็อ่อนเปลี้ยเพลียแรงหมดละ พอขุดลงไปก็ไปเจอสุดท้ายเลยก็ไปเจอหินนะ ไปเจอหินด่านสุดท้ายเนี่ยทุกคนก็จะตายละตอนนั้นหมดเรี่ยวแรงหมดละ แต่พระโพธิสัตว์ท่านไม่หยุดนะ ใช้แม่แรงใช้ค้อนในทุบ หิน นั้น จนว่ามันแตกออกมา ไม่ยอม ก็คงเหมือนกับนักกีฬา ไต้หวันนี่แหละก็คือไม่ยอม ไหนๆมันก็ ช่วงเสี้ยวสุดท้ายแล้วอย่างนี้ นะ อะไรที่มันจะทำได้ก็ทำ ก็เลยได้เป็นผลชนะขึ้นมานะมีน้ำพวยพุ่งออกมาอย่างนั้น นะก็คือความเพียร ถ้าเราไม่หยุดที่จะเดิน หรือว่าบางพระสูตรเนี่ยท่านก็ทรงตรัสไว้ว่า แม้ว่าเธอเป็นผู้ละ ราคะโทสะได้แล้วเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นผู้ประมาทอยู่นะ พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นพระอนาคามีแล้วอย่างเนี้ย แต่ยังไม่ได้ สำเร็จพระอรหันต์เนี่ย ก็อย่าเพิ่งไว้วางใจ เพราะว่ามันยังต้องเกิดอยู่ แม้ว่าไม่ได้เกิดมาบนโลกมนุษย์ก็ไปเกิดในสุทธาวาส พรหม5ชั้น นะก็ยังต้องมีส่วนเหลืออยู่ยังต้องไปเกิดอยู่ นะ ท่านก็ยัง แม้ขนาดนั้นนะ ท่านก็ยังทรงชี้ว่ายังประมาทอยู่เลย ถึงว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยมัน เป็นสิ่งที่เรา เมื่อพิจารณาให้ลึกๆแล้วนี่ มันจะเห็น ความ ไม่มีสาระของชีวิตเรา บางทีการที่เราได้อะไรมาสักอย่าง นั้นมันก็สอนให้เรานั้นอย่าไปดีใจ อะไรกับมันมากเกินไป มาอย่างนักกีฬาเกาหลีใต้ที่เล่าให้ฟัง หรือบางทีชีวิตของเราอาจจะสูญเสียอะไรไปนะ เสียพ่อแม่เสียญาติพี่น้อง บุตรภรรยาสามีอะไรต่างๆ หรือว่าร่างกายที่มันกำลังเจ็บป่วยอย่างเนี้ย เรากำลังเสีย อะไรไปสักอย่าง หรือว่าเสียมากที่สุดก็คือเสีย ชีวิตนี่แหละ ในความแก่ความเจ็บความตายอันจะมาถึงเนี่ย อันนี้ถ้าเราเรียนรู้ศึกษามันทำความยอมรับมัน นะไม่ไปเที่ยวชกลมเนี่ย มันอาจจะเป็น สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเราก็ได้ สิ่งที่มันมีค่าที่สุดในชีวิตเราเนี่ย ถ้าเราเสียมันไปเนี่ย มันอาจจะเป็น แลกมากับความ สิ่งที่มีค่าที่สุดอะไรสักอย่างก็ได้ เป็นการตกกระไดพลอยโจร เป็นการที่ แลกมาด้วยราคาแพงอย่างนี้ มีอยู่หลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์ บางคนเจ็บป่วยนี่ก็ มีโอกาสได้เรียนรู้ ธรรมะนะ ถ้าใครเคยได้ยินชื่อของ อาจารย์กำพลอย่างนี้ นะ ท่าน ก็ประสบอุบัติเหตุนะเป็นครู สอนวิชาพละ นะ แล้วท่านก็วันหนึ่งก็ประสบอุบัติเหตุกระโดดน้ำลงไปในสระ ศีรษะลงไปกระแทกกับพื้นสระ นะ แล้วก็ จมอยู่นานเลยจนเพื่อนสงสัยแล้วก็ สุดท้ายก็ไปช่วยกันขึ้นมาได้ แต่ท่านก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไป ในร่างกายที่มันเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย มันเป็นโอกาสของท่าน ที่ว่าท่านได้ ฝึกฝน ท่านได้ฝึกฝน ในการทำความรู้สึกตัว จนว่า ท่านไม่ทุกข์ จนไม่ทุกข์กับร่างกายกับธาตุขันธ์ เชื่อว่าท่านก็เป็นพระอริยะท่านหนึ่งเหมือนกันนะ นี่คือ บางทีวิกฤตอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นโอกาส ชีวิตของคนเราเนี่ย หรือแม้ครั้งพุทธกาลอย่างเงี้ย นางปตาจารา ต้องสูญเสียลูกทั้งสองไป สามีก็ถูกงูกัดตายใน ระหว่างทาง พ่อแม่พี่ชายก็ถูกเผาในเชิงตะกอนเดียวกันอย่างเนี้ย น่าจะเป็นคนที่ทุกข์ที่สุดในโลกละ มาทุกข์ขนาดนั้นนะ ถึงจะได้ธรรมะถึงจะได้สิ่งที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตมาเหมือนกัน อย่างเงี้ยบางทีมันก็ต้องแลกสักอย่าง บางทีเราเสียเวลาของความเป็นวัยรุ่นไป หรือว่าเราต้องทำการทำงานเก็บหอมรอมริบ สร้างฐานะสร้างครอบครัวอะไรขึ้นมาอย่างนี้ นะเราสูญเสียทั้งนั้นแหละ สูญเสียความอิสระส่วนตัวความเหน็ดเหนื่อย ความ ที่จะได้พักผ่อนอะไรต่างๆ แต่พอมันได้สิ่งเหล่านั้นมามันก็มีค่ามากนะ มันทำให้เรานั้นยืนหยัดอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเองได้ มีความภาคภูมิใจขึ้นมา ว่าอย่างน้อยทางโลกมันเราก็ประสบความสำเร็จ สร้างฐานะอาชีพครอบครัวขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเราทำตัวเลวไหล ติดอบายมุขไป ใช้ชีวิต ทิ้งไปวันๆ รอแต่โชคลาภ นะสวดมนต์อ้อนวอนร้องขอซื้อหวยอะไรต่างๆอย่างนั้นมันก็ เราไม่ได้ลงมือทำ เหตุกับผลไม่ตรงกัน เราไม่ยอมที่จะสร้างเหตุ ไม่ยอมที่จะเหน็ดเหนื่อยไม่ยอมที่จะ ลงแรงลงทุน ที่จะเข้าไป ทำกิจการสร้างงานอะไรขึ้นมา ในการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ก็ เป็น เรื่องยาก เขาว่าเป็นคนรกโลกครับ เป็นคนรกโลก ดังนั้นถ้าเราไม่ยอม ฝึกฝนไม่ยอมอดทนไม่ยอม ภาคเพียรด้วยตนเองอย่างนี้ มัน ไม่ได้ผลหรอก มันก็ต้องเรียนรู้ ด้วยตนเองนะ รสเปรี้ยวรสเผ็ดรสหวานมัน ร้อนอะไรเป็นยังไงอย่างนี้ ความอดทนเป็นยังไง บางทีมันก็ต้องเอาความตายเข้าว่านะ แม้กระทั่งการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ตาม แต่เราไปกลัวไปทำเหยาะๆแยะๆกลัวเจ็บกลัวป่วยกลัวอะไรต่างๆเนี่ยมันก็หลอกเราอย่างนั้นนะ บางทีอุปทานมันก็หลอกเรา หลอกให้เราหลงที่จะไปเป็นกับมัน ขี้เกียจขี้คลาน ไม่ยอมที่จะ ลงมือ กระทำลงมือประพฤติปฏิบัติ มันก็กลายเป็น สิ่งที่ หนักอึ้ง นะกลายเป็น เหมือนกับดินพอกหางหมูไป ฉะนั้นแล้วใน การที่เราอยู่แต่ละวันแต่ละวัน เป็นช่วงเวลาให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ได้ลงมือ สร้างคุณงามความดีอะไรต่างๆแม้กระทั่งการกระทำความภาคเพียรอย่างนี้ นั่นก็ทำให้มันพอดีแหละ ให้มันตึงๆสักนิดนึง แล้วมันก็จะผ่อนลงมา แต่ถ้ามันผ่อนเอาไว้นี่โดยมากมันก็จะหย่อนไปข้างหน้า มันไม่ เห็นผลของมัน ดังนั้นเนี่ย เราก็ สังเกตตัวเองนะ เวลายิ้มหัวเราะเวลาได้อะไรมาหรือว่าเสียอะไรไปนี่ ให้เราพึงทำความในใจไว้เถิดว่า นะ มันไม่แน่นอน นะมันไม่แน่นอน มันไม่มีอะไรเสียไปแบบสุดโต่ง แล้วมันไม่มีอะไรได้มาสุดโต่งหรอก มันดีมันมาคู่กับเสีย เสียมันมาคู่กับดี น่ามองหาความดีให้มันเห็นในสิ่งที่มันเสีย เวลาที่มันเสียอะไรไปก็มองหาความดีให้มันเห็น เวลาที่มันได้อะไรมา มันได้สิ่งที่ดีๆมา ก็มองหาให้มันเห็นส่วนที่มันเสียเหมือนกัน พยายามรักษาสมดุลอย่างนี้ เวลาถ้าเราโกรธใครเครียดแค้นใครไม่พอใจใครอย่างเนี้ย น่าลองหามุมดีของมันสิ ลองหามุมดีของเขา หรือว่าเวลาที่เรา ชอบพอใจใคร เวลาที่มันดีเหลือเกินเนี่ย ลองหามุมเสียของมันสิ มันต้องเตือนตนอย่างนี้นะ แล้วไม่ใช่ว่ามันชวนเราหัวเราะเราก็หัวเราะตามมัน มันชวนเราร้องไห้แล้วก็ร้องไห้ตามมันเต็มที่อย่างนี้ อย่างนี้มันก็สุดโต่งไป ดังนั้นถ้าเราเตือนใจเราบ่อยๆอย่างเงี้ย มันทำให้ สติปัญญาเรามันตื่นรู้ขึ้นมา ไม่ว่าไป ภาษาธรรมะเขาว่ามันไม่ไปยินดียินร้ายกับมันนั่นแหละ มันเกิดความยินดีขึ้นก็ไม่ไปยินดีกับมัน มันเกิดความยินร้ายขึ้นก็ไม่ไปยินร้ายกับมันอย่างนี้ ให้มันเป็นแค่ผู้รู้ผู้ดู อย่าไปเป็นผู้เป็นกับมัน ให้มันแสดง ให้มันทำงานให้เราดู แต่ใหม่ๆมันก็ต้องหลงไปธรรมดาละ แต่ไม่เป็นไร ถ้าหลงแล้วมารู้มันก็ตื่นนะ หลงมารู้ก็ตื่น ดีกว่าหลงแล้วไม่ตื่นเลย ในชาวโลกส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะ หลับไหลลุ่มหลง ดีใจก็ดีใจสุดขีด เสียใจก็เสียใจสุดโต่งไป ไอ้นั้นเนี่ยก็สังเกตนะ สังเกตรักษาใจตนเองให้มันเป็นปกติ นะ เป็นธรรมดากับสุขกับทุกข์อย่างนี้ ก็ฝากพวกเราเอาไว้ สวดมนต์
ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยาสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเม สกาเรหิยะทารังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิ ปัจจิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเม สักกาเร ทุกขตาปัณณาการภูเต